สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคลิปเรียนออนไลน์ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างค่ะ สอนโดยคุณครูกุสุมามีทัพนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเรามาฟังจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 อธิบายประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง สมเด็จพระญาณสังวรสุขไก่เถื่อน ข้อที่ 2 นำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างไปปฏิบัติ ข้อที่ 3 เห็นประโยชน์ของการนำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างไปปฏิบัติ เมื่อรู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้แล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง เป็นบุคคลที่ปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และช่วยเผยแผ่คำสอนให้ผู้อื่นได้ปฏิบัติตาม ในชั้นป.2 นี้ นักเรียนจะได้ศึกษาประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างสองท่านนะคะ ก็คือสมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุขญาณสังวร และสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโนค่ะ สมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุขญาณสังวร อ่านว่า สมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช มีพระนามเดิมว่าสุข เป็นสมเด็จพระสังฆราชของไทยพระองค์ที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัชกาลที่ 2 สถิตอยู่ณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร และได้รับการสถาปนาเป็นพระสังฆราช เมื่อปีพ.ศ. 2363 อยู่ในตำแหน่ง 3 ปี และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2365 มีพระชันษาได้ 89 ปี พระองค์ทรงเป็นผู้ใฝ่ศึกษาและรอบรู้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ทรงปกครองคณะสงฆ์ด้วยความเมตตา และได้จัดระเบียบการศึกษาของคณะสงฆ์ให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงคุณธรรมด้านเมตตาธรรม แม้แต่ไก่ป่าที่ปราดเปรียวเชื่องยากไม่ชอบเข้าใกล้คน แต่ก็ยังเข้ามาหากินรอบๆบริเวณที่พระองค์ประทับอยู่ ทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชนว่าสังฆราชไก่เถื่อน ฟังจากคุณครูนักเรียนอาจจะเข้าใจได้ไม่มาก เดี๋ยวคุณครูมีวิดีโอนะคะ เป็นประวัติของสมเด็จพระอริยวงศยาน พระสังฆราชให้นักเรียนได้ชมกัน ไปดูกันเลยค่ะ
สมเด็จพระอริยวงศยาน
สุข ญาณสังวโร
วันนี้พี่มีเรื่องราวของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างท่านหนึ่ง น้องๆสามารถนำเอามาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะคะ ท่านก็คือ สมเด็จพระอริยวงศยาน สมเด็จพระสังฆราช
หรือสุข ญาณสังวโร
นั่นเอง เรามาเรียนรู้เรื่องราวของท่านกันนะคะ ว่าท่านเป็นเลิศในหลักธรรมด้านใด เพื่อให้น้องๆนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช้าวันหนึ่ง คุณตาของพลอยนั่งอ่านหนังสืออยู่นอกบ้าน พลอยเดินผ่านมาเห็น จึงเดินเข้ามาพูดคุยกับคุณตาด้วย
คุณตาขา คุณตานั่งทำอะไรอยู่เหรอคะ
ตากำลังอ่านหนังสือประวัติของท่านสมเด็จพระอริยวงศยาน สมเด็จพระสังฆราชจ้า
ชื่อยาวจังเลยนะคะคุณตา หนูไม่เห็นรู้จักเลยค่ะ
พระองค์ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี น่าเลื่อมใสมากเลยนะ เดี๋ยวตาเล่าให้ฟังดีมะ
ดีค่ะคุณตา
รูปปั้นของท่านประดิษฐานอยู่ที่วัดราชสิทธาราม บางกอกใหญ่ กรุงเทพ วันหน้าตาจะพาพลอยไปสักการะที่วัดด้วยกันนะลูก
ท่านเป็นใครเหรอคะ
ท่านคือสมเด็จพระสังฆราชพระองค์หนึ่ง พระนามว่าสมเด็จพระอริยวงศยาน สมเด็จพระสังฆราช ฉายานามเมื่อบวชเป็นพระแล้วชื่อว่าสุขญาณสังวโร หรือที่เรียกกันทั่วไป สมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน พระองค์ท่านเป็นชาวอยุธยา ประสูติเมื่อพ.ศ. 2276 ในสมัยกรุงธนบุรี พระองค์ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อมีพระชนมายุได้ 88 พรรษา ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จ้ะ
สมเด็จพระสังฆราช คืออะไรเหรอคะคุณตา
สมเด็จพระสังฆราชก็คือชื่อตำแหน่งของพระมหาเถระผู้เป็นใหญ่สูงสุดในสังฆมณฑลหรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือราชาของพระสงฆ์นั่นเอง เราก็มีพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชาของเรา ในหมู่พระสงฆ์ก็มีสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระราชาเหมือนกัน
ท่านชื่อว่าอะไรนะคะคุณตา
พระองค์ท่านชื่อสมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราชจ้าพลอยสงสัยไหมว่าทำไมชื่อท่านถึงมีคำว่าไก่เถื่อนอยู่ด้วย
สงสัยค่ะ ชื่อท่านหมายถึงไก่จริงๆหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้าเพราะว่าคำว่าเถื่อนแปลว่าป่า พระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมสูงมาก ขนาดไก่ป่าที่ปกติขี้ตื่นกลัวไม่ชอบเข้าใกล้คน ยังเข้าใกล้พระองค์ท่านองค์เดียวเพื่อมากินข้าวก้นบาตรสัตว์ป่ายังรู้ได้ว่าจะไม่มีอันตรายเมื่ออยู่ใกล้ท่าน เพราะว่าพระองค์มีเมตตาธรรมที่สูงถึงขนาดสามารถแผ่เมตตากรุณาไปยังมนุษย์หรือสัตว์ ทำให้ไก่ป่าเชื่องเหมือนเป็นไก่บ้านได้ทีเดียว
ท่านต้องเป็นผู้ที่ทำดีมากเลยนะคะ
ท่านมีคุณธรรมทรงปฏิบัติธรรมถึงขั้นสูงสุด เล่าลือว่ามีเมตตาบริหารธรรมจ้านั่นก็คือการแผ่เมตตาทำสมาธิ ถ้าพลอยรู้จักมันแผ่เมตตาบ่อยๆ ฝึกใจของเราให้มีเมตตาคือการมีความต้องการให้ผู้อื่นมีความสุขอยู่เสมอ ไม่คิดร้ายกับผู้อื่น ก็จะทำให้ทุกชีวิตเป็นสุขได้
ดีจังค่ะ หนูก็อยากให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเหมือนกัน
แล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้พลอยจะทำความดีอะไรดีนะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ น้องๆ อยากจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขไหมคะ น้องๆ ช่วยคิดหน่อยนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ น้องๆ คิดคำตอบกันได้ไหมคะ ถ้าเราสามารถทำสิ่งที่เรากล่าวตอบมาได้ ก็จะทำให้สังคมของเราสงบสุขได้นะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อ 1 ถ้าต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์และอยากให้ผู้อื่นมีความสุข แสดงว่าเป็นผู้ที่มีหลักธรรมใด มีหลักธรรมเมตตากรุณา เพราะความเมตตาคือความรัก ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ความกรุณาคือความสงสาร
สมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้มีคุณธรรมในด้านใด ท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา เพราะไก่ป่ายังรู้ว่าท่านไม่มีอันตรายค่ะ เพราะอะไรไก่ป่าจึงยอมเข้าใกล้สมเด็จพระสังฆราช
สุข ญาณสังวโร
เพราะท่านมีความเมตตามากค่ะ
ข้อที่ 4 ความเมตตาส่งผลให้ผู้อื่นได้รับผลอย่างไร ทำให้ผู้อื่นมีความสุขค่ะ ข้อที่ 5 อุปนิสัยของไก่ป่าจะมีลักษณะอย่างไร ไม่เชื่อง ไม่เข้าใกล้ผู้คนค่ะ น้องๆจะเห็นนะคะว่าสมเด็จพระอริยวงศยาน สมเด็จพระสังฆราช หรือสุข ญาณสังวโร เป็นผู้ที่ปฏิบัติดี ถึงขนาดที่ไก่ป่าที่ไม่กล้าเข้าใกล้คน ยังยอมเข้ามาใกล้ท่าน เพื่อกินข้าวก้นบาตรอยู่บ่อยๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาอย่างมาก การที่เรามีความเมตตานั้นไม่จำเป็นต้องกับสัตว์เท่านั้น กับเพื่อนๆ เราก็สามารถมีเมตตาให้กันและกันได้ เมื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ เราก็สามารถเข้าไปช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ สิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นความเมตตากรุณานะคะ
เมื่อน้องๆได้ศึกษาเรื่องราวของพระองค์ท่านแล้ว ก็ควรนำไปยึดถือเป็นแบบอย่างด้วย วันนี้เราได้ความรู้กันไปเช่นเคย เมื่อเรียนรู้ไปแล้ว ก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียน และรู้จักนำสิ่งที่ดีไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณครูมีงานให้นักเรียนทำค่ะ หยิบหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเหมือนในรูปขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 เรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ